สวัสดีครับ ผมนาย Puripat แก้วจินดาครับ ชั้นป สอง หนึ่งหนึ่งวันนี้จะมาตรวจสอบวงจรกระจกไฟฟ้าครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ เข้าที่ฟิวส์แปดสิบครับ ออกไปยังฟิวส์ขั้วห้าสิบครับ ผ่านไปยังสายไฟเส้นสีขาวครับ
ไม่มีคนไม่ไหวนะ ซึ่งแม่งมีแต่มา
เปิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่งขั้ว ไอ จี ครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำเหลืองครับ มาที่ฟิวส์สิบแอมป์ครับ ออกไปยังรีเลย์ขั้วแปดสิบห้าครับ จากรีเลย์ขั้วแปดสิบห้าผ่านไปยังขดลวดผ่านไปยังขั้วแปดสิบหกแล้วไปลงกาวครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ ผ่านไปยังฟิวส์ขั้วแปดสิบครับ ออกไปยังฟิวส์ขั้วสี่สิบครับ ผ่านไปยังขั้วสามสิบของรีเลย์ครับ ไปยังขั้วแปดสิบเจ็ดครับ ออกไปที่ฟิวส์ยี่สิบแอมป์ครับ ออกไปยังสายไฟเส้นสีเขียวดำครับ สายไฟเส้นสีเขียวดำผ่านไปยังสวิตช์กระจกหน้าซ้ายครับ รีเลย์ขั้วแปดสิบเจ็ดครับ ผ่านไปยังฟิวส์ยี่สิบแอมป์ครับ ตัวที่สอง ผ่านไปยังสายไฟเส้นสีเหลืองแดง ออกไปยังสวิตช์กระจกหลังซ้ายครับ ขั้วแปดสิบเจ็ดของรีเลย์ครับ ผ่านไปยังฟิวส์ยี่สิบแอมป์ตัวที่สามครับ ผ่านไปยัง สายไฟเส้นสีเหลืองฟ้าครับ ออกไปยังสวิตช์กระจกหลังขวาครับ ขอบคุณครับ